สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ก็ว่ามันจบแหม
มื้อนี้สิพาไปเอาหวยนำกันกับ
เบิ่งว่าเป็นขั้นตอนก่อน
ยายขวัญ ยายขวัญได้เลขตัวใด
ล่างนี่ของแม่นี่ แปดสามเป็นตัวเด่น แปดสองเป็นตัวรอง
ครับ
จะทาย โอ้โหโอ้ย มานี่ อันแปดสี่นี่เป็นตัวรองของแม่
ครับ
มีสองตัวเด้อแปดสองกับแปดสี่นี่เป็นตัวรอง
ครับ
แปดสามเป็นตัวเด่น
ครับ
บานี้ของอาจารย์ห้องฟ้าขาด สองแปดกับสิบแปดมันเป็นตัวกลับกัน
ครับ
กกระซ้ำตัวเดียวกันของอาจารย์เด้อนี่
อืม
ของอาจารย์แม่เด้อนี่
ของเจ้าเป็นแปดสอง
เป็นแปดสองกับแปด
ของอาจารย์เป็นสองแปด
เป็นของเพิ่นเป็นเป็นสองแปด
การเนี่ยคือแปดแปดสองก็ดอก
ของเพิ่นนั่นเป็นสองแปดกับสิบแปด
ครับ
แต่ว่าสิบแปดของแม่ตัดออก แม่บ่เอาแต่ว่าเพิ่นของเพิ่นบ่ให้ตัดเพิ่นเอามาสองตัว
คือตัด
สองแปดกับสิบแปดของเพิ่น
อ๋อสิบแปดกับสองแปด
เรื่องของอาจารย์
บอกง่ายๆก็คือ แปดแน่ๆว่าเถอะ
แปดแน่ๆเฉพาะลาง
แปดล่าง
อ๋อ
คือเว้าง่ายๆ ถ้าถ้าบ่เอาสองแปดใส่ก็คือเอาแต่แปดสองกับพ่อจังสิบ่ได้หลายตัวเพิ่นสิกลับเอาดอกผู้เพิ่น ท่านผู้ชมเพิ่นสิกลับเอาดอก
ครับ
บาดนี้ ข้างบนเด้อนี่
ครับ
หกห้าสามเป็นตัวเด่น
ครับ
บาดนี้สองห้าสามเป็นตัวรอง
ครับ
สำหรับของแม่เด้อนี่
ครับ
บาดนี้ตัวรองลงมาเนี่ยมันเป็นตัวกลับกัน สามห้ากับหาหนึ่ง บนเด้ออันนี้บน แต่ว่ามันซื้อล่างได้นี่มันซื้อล่างได้เด้อนี่
ครับ
สามห้าห้าหนึ่งนี่เป็นซื้อล่างได้ล่างบนได้ว่าง่ายสองตัวนี่ แบบว่ามันมันมีเทิงบนเทิงล่างแหมสองคู่นี่แหม หาหนึ่งกับสามหานี่มันมีเทิงบนเทิงล่าง
ครับ
บัดนี้ของอาจารย์นี่บ่คือกันเด้บัดนี้เลขสามตัวบ่คล้ายกันเด้ หนึ่งโอเจ็ดหนึ่งสี่ของเพิ่น หกหนึ่งสี่แค่นี้ของเพิ่น
ครับ
นั่นล่ะ
อาจารย์กับลูกศิษย์ไปคนละทางเลขสามตัว
<laughs> สามตัวไปคนละทางแต่ว่าสองตัวมานำกัน
ตัวร่องเด็ดตัวเดียวกันบ่ อ๋อของเพิ่นตัวเด่นตัวใดสองตัวน่ะ
นั่นน่ะ ตัวเด่นคือตัวเด่นคือจัง
บ่มีเห็นบ่ หนึ่งสี่อย่างเดียวบ่
เจ็ดหนึ่งสี่อย่างเดียว อันตัวร่องนี่
ตัวร่องหกหนึ่งสี่
ตัวร่องหกหนึ่งสี่
ของเจ้าเพิ่นหกห้าสาม
หกห้าสาม
สองห้าสาม กับสามห้ากับห้าหนึ่ง
นั่นล่ะ แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าเลขอันข้างล่างตัวเดียวกันซ้ำตัวเดียวกันเด้อหัน
ครับเลขข้างล่างนี่ก็ต้องเดียวกันนั่นล่ะแปดสองสองแปด
เพราะ นั่นล่ะแบบแบบว่าเอาเอาลักโลดก็ได้
แปดสามเลขผู้ใดแปดสามนี่
ของข่อย
นี่แปดสามของเจ้า
อืมของ
วันหนึ่งหนึ่งแปดของเพิ่นกับสองแปดของเพิ่น
ของเพิ่นของเพิ่นคือว่าท้ายนี่แปดของข่อยลักแปด
อ๋อของเจ้ามีสามตัวบ่งวดนี่
สามตัวนี่ดิ
แปดสี่แปดสองแปดสาม
แปดสาม แปดสองแปดสี่แปดสามเป็นตัวเด่น
แปดสี่ งวดนี้ถึงแน่ๆดอนเลยแปดสองแปดสามแน่นอน
อืม อืม
ผมว่าแปดสามมันคือมาดูแท้
เอาก็ลูกกัน
หั่นละดังเดิเดี๋ยวนี้ดอน
ลูกก็เว้าแต่แบบนี้ล่ะก็แม่สิบ่ได้ให้ศูนย์เจ็ดก็ย้อนแบบนี้ล่ะวังหนึ่งหั่น
หลายอาจารย์เด้
<laughs> ก็ย้อนลูกเว้าแบบนี้ล่ะเอาคือหลายตัว
หลาย หลายอาจารย์เด้ดอนงวดนี้แปดสามหลายอาจารย์
แสดงความคิดเห็นบ่ได้เอิ้นว่าเว้าแบบนี้เขาเอิ้นแสดงความคิดเห็น
อืม
อืมก็คือบ่ให้
แต่ว่าแปดสองแปดหนึ่งนี่มักน้ำอยู่
คือบ่ให้เจ้ทายไปให้โลด
แปดหนึ่งเด้อ
บ่เป็นหยังผมอัดคลิปไอ้แบบเสียงเอาก็ได้ดอก
เดี๋ยวสิส่งไปให้ดอก
บ่ นั่นล่ะ
เดี๋ยวส่งไปให้ดอก
เพิ่นสิอันนั้นมาอยู่แม่บ่ให้เพิ่นถ่ายหน้าว่านี่
เจ้าพออุทิศเบิ่งก็ได้ได้บ่
ฮะ บ่เพิ่นว่าสิให้มื้อนี้ล่ะแต่ว่าผู้ไปเอาไปให้ไปเอาไปบุนี่แม่ก็บ่รู้ว่าสิไปเอาให้
อ๋อ
ถ้าได้ไปไปบุ
บ่เป็นหยังครับแล้วของแม่ป้าได้อีหยังสักประเด็น
ไผ
ป้าซุกแหม
จักแล้วบ่รู้จักนำเพิ่นเด้อเจ้เพิ่นจักเพิ่นได้ตัวใดได้ตัวใด
หลายอาจารย์สิเอาอาจารย์ใด
<laughs> อืม
เอาเด็ดเด็ดตัวเดียวน่ะ
เด็ดเด็ดบ่หนึ่งเก้าเจ็ดเลขปูวัดป่าแล้ว
อ๋อ
กับเจ็ดเจ็ด
ครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาลงน้ำกันเลยปะทะกันเลย
เอาก็คนละคลิปตัว
เอาละปะทะกันเลยเนี่ยมันแบบคลิปเดียวจบ
จังโทรมาถามโอ้ยมันหลายตัวหลาย
มันมันอันจังโทรมาถามเพิ่น
ท่านผู้ฟังสับสนนำเด้
ครับ
ตัวตัวของแม่ก็มีแปดหนึ่งแต่ว่าแม่ตัดออกเพราะว่าอาจารย์หนึ่งบอกแม่ว่าบ่ต้องเอาหนึ่งลง
อืม
เพิ่นว่าหนึ่งหัน
ดับ
มันขาดแล้วคือบ่มีหนึ่งแต่ว่าอาจารย์นี่เพราะว่าเพิ่นเป็นอาจารย์ก็ต้องลงให้เพิ่นสิบแปดของเพิ่น
อืม โอ้ โอ้โอ้
เพิ่นว่าถ้าเป็นเป็นสิบแปดได้ถ้าเป็นแปดหนึ่งเป็นบ่ได้เพิ่นว่า
หนึ่งแปด อืมอืม
เพราะว่ามันดับหนึ่งท้ายเพิ่นบอกเลยอาจารย์มีอาจารย์หนึ่งมานำกันนี่เว้าแต่ว่าก็ลงให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นอาจารย์เฮาเพิ่นต้องลงให้เพิ่นอาจารย์ท่องฟ้าขาดนี่
อืม อืม
ของเพิ่นสิบแปดกับสองแปดต้องลงให้เพิ่นต้องบอกเพิ่นแต่ว่าของแม่ที่แน่ๆหลักแปด
ของเพิ่นว่าเป็นตุกกลับก็ได้แม่นบ่
อืมอืมเป็นตัวกลับ
ของเราเป็นตุกกลับก็ได้
นี่เด้มันก็กลับกันนี่นี่ซ้ำตัวเดียวกันหมดล่ะ
อืม อืม
บัดนี้ของข่อยมันเป็นแปดหนึ่งเด้ของข่อยมันหลักแปด
อืม
บัดนี้ของเพิ่นให้สิบแปดบัดนี้
อืม
เพิ่นว่าถ้าเป็นสิบแปดเป็นได้ผู้เพิ่นมานำกันนั่น
อืม
ถ้าเป็นแปดหนึ่งเป็นบ่ได้เพิ่นบอกหนึ่งท้ายหนึ่งท้ายมันขาดไปเลยเพิ่นว่า ขาดเฉพาะล่าง
อืม
แต่ว่าบนเป็นได้เพิ่นบอก
บ่ อืม
เว้าปานนี้เด้
จับยกขึ้นบน
ฮะ
จับยกขึ้นบนนะ
นี่นี่บนนี่เพิ่นว่าเป็นได้นี่
อืม
เอา
หาหนึ่ง
หาหนึ่งมันคือสิอั่นจั่งใดจั่งสิได้
หาหนึ่งเข้ากันกับเลขปูหาเจ็ดแปดเด้
ได้ ได้เพิ่นว่า เพิ่นว่าได้เพราะว่าเป็นข้างบนเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นว่าถ้าเป็นล่างมันเป็นยากเพิ่นเว้าจั่งซี้ก็เลย
อืมอืม
ได้มาอยู่บนซั้นนี่ตัวนี้
อืม
นั่นล่ะ แต่ว่า เพิ่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์พุ่นเด้อแปดล่างเพิ่นบอก
บ่
อืม
โอ้ปานนั้นบ่
เอาเพิ่นว่าก็ว่านะเพิ่น ลูกพี่เนาะ อาจารย์คักๆเด้อนั่น
ล้านเปอร์เซ็นต์ที่เฮาหาตัวแซวตัวดอน
อาจารย์ห้องฟ้าขาด แต่เบิ่ง
หาตัวแซวตัวเฮา
สิบอกเบิ่งบอกว่าสิบอก เจ้ แดงเบิ่งตอนมื้อเพิ่นมางานนั่นแหละแต่ว่า เจ้ แดงคือสิบ่ได้เห็นดอก
อุ้ย ความตั้งใจแม่ป้าว่าสิซื้อนั่นนี่ดอน สิซื้อสิซื้อสิบแปดเลขมากันนั่นอันนั่นตายนั่นน่ะ อายุมันสิบแปดอืม แค่มันให้โชคก็สินั่นน้ำมัน
นั่นล่ะสิบแปดกัน
อายุมันสิบแปด
สิบแปดมันก็ตรงๆได้เพิ่นบอก
เลขมากัน บักต้อนั่นน่ะ
เพิ่นว่า
ต้อมันตายนั่นน่ะ
ถ้าว่าเป็นสิบแปดเป็นได้เพิ่นบอก
อืม
ถ้าเป็นแปดหนึ่งมันเป็นบ่ได้เพิ่นบอกว่าเพราะว่า
ซื้อสิบแปดแล้วบนล่างกลับตัวพร้อมแหม
เพราะว่าเพราะว่าของเพิ่นมัน มันดับท้ายแต่ว่าก็ก็จะเสียเพิ่นว่าก็จะเสียหลายให้ซื้อไว้น้อยๆเพิ่นบอก
เพราะว่ามันตรงกันกับเลขหลายอาจารย์ที่แปดหนึ่งแปดสามแปดสองนี่ หลายอาจารย์
ครับ
อืม ก็เลยว่า
เอาคือว่าตรงกันครับหวยคุณนายหลอดน้ำสั่น
บ่บ่ฮู้เด้
ตัวใด
คุณนายหลอด ตัวไหนก่อน แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสามบ่
ครับหวยคุณนาย
แปดหนึ่งสามหกประตู เออหกประตูก็สิเข้าเออเออแม่นหก
เอาแปดสามแปดหนึ่งสวยหนึ่งสามบ่ต้องเอา
ครับก็คือว่าหวยไอ้ไข่เพิ่นนะครับ
โอ
อ๋อ
้ บ่ได้รู้แล้ว นี่บ่ได้รู้
ถึงลบตรงนี้นะ
เอออาจมันสิเข้ากัน เพราะว่ามันเป็นตัวกลับกัน
อืม สลับได้ใครมักสลับมันบ่เป็นเป็นนั่นเป็นสามหนึ่งแปดก็ได้เด้
เลขไข่นี่มักสลับงวดนั้นก็ให้หนึ่งหาศูนย์ก็ออกเนี่ย
แมน แมน
ศูนย์หาหนึ่ง
มันก็ให้อัน สลับ
เอ้า
หกสี่หก
เอ้า คุณนายหลอดบ่ได้รู้ดินี่เลขอาจารย์ท่องฟ้าขาดนี่บ่ได้รู้เด้อ
บ่โทรมาเอาก็สร้างแล้วติ
แม่ของจังได๋ แม่ก็บ่ได้โทรไปบอกเด้อแต่ว่าหัวเพิ่นก็มา มาค่ำๆเนาะนี่เนาะ
ครับ แล้วเอา
แต่
ซื้อคุณนายหลอดลงน้ำบ่นี่
บ่แล้วเนาะ ไปเอาคนละคลิปไปสัมภาษณ์เขาเอา
เจ้ เจ้เจ้แดงอันถ้า
ไปสัมภาษณ์เขาเอา
ถ้าถ้าเพิ่นอยากเห็นนั่นว่าตัวจริงๆเพิ่นอยากเห็นนั่นว่าสิบอกเพิ่นมื้องาน เพิ่นมามื้องาน
ไผ
แต่ว่าเจ้บ่อยู่ดอกเจ้ก็บ่เห็นเพิ่นอีกล่ะ
บ่ ไผ
เอ้าอาจารย์ข่อยนี่แหละเนาะ
จานทอง
เพิ่นสิมามื้องานนี่
งานใด
งานอัน นี่ล่ะ บุญ ไทลือนี่ล่ะ
อ๋อ บุญตุลือติ
แต่ว่าคันแม่นคันแม่นมาท่วมก็สิเห็นพอดีแหละเสียงดอนก็สิเห็นเพิ่นบัดมื้อนั่นล่ะ เดี๋ยวสิแนะนำให้ลูก
สิได้ขึ้นมาอยู่บ่คือว่าเขาปิดประเทศ
เขาล็อกดาวน์อยู่ตอนนี้ก็คือว่ายังบ่แน่ใจครับ
อืม อืม
ผมย่านเอาเสื้อเข้าไปบ้านเฮาเว้ย
อืม
ลงแล้วก็บอกเพิ่นพร้อมว่า
ฉันก็บ่ต้องมาบ้านเฮาแฮ่งหลายเป็นงานน่ะ
ได้ยินบ่ คันลงแล้วก็บอกเพิ่นว่า ปะทะกันกับอาจารย์เพิ่นเด้อนี่เด้อ บอกว่าของแม่เพิ่นอาจารย์เพิ่นมาให้พร้อม
อาจารย์กับเจ้าขวัญเลขอาจารย์ปะทะ
อาจารย์บ่เขาว่าอาจารย์ห้องฟ้าขาดเขารู้จักอยู่แล้วเพราะว่า
บ่
ข้อยเคยบอกแล้วเที่ยนึงแล้วว่าเพิ่นเป็นอาจารย์ข้อยเป็นผู้สอนข้อยมา
อืม
ข้อยเคยบอกเพิ่น
ลูกศิษย์กับอาจารย์ปะทะกันอ่า
<laughs> ปะทะกันแต่ว่า
หวยหวยอาจารย์กับลูกศิษย์ปะทะกันวางสิเด้อ เอาลำลำรวยๆ เลขน้าขวัญกับเลขอาจารย์น้าขวัญ ปะทะกันตัวเดียวกันปะทะกันแต่ว่าเป็นตัวกลับ
มาปะทะกัน
อืม
แปดสองสอง
เลขลูกศิษย์เป็นตัวกลับเลขอาจารย์เป็นตัวตรง
ของ
เอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันเด้องวดนี้เด้อ
ของแม่ขวัญเป็นรักแปด แปดว่างสี่รวด